ต้องใส่ฟิลเตอร์ต้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ไม่รับ
ทำอะไรคะ
ไม่รับโทรศัพท์เราเลย
กำลังมาดูเขาเกี่ยวข้าวค่ะ
เอาลูกชายโทรไปก็โทรบ่ติด
โอ้โห
ลืมกันละมั้งหรือว่า สิละ
เอา เอาถือเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทักไปหลายรอบแล้วไม่ค่อยอ่านเราเลยอ่ะ
ย่อบ่เคยทักมาดอก
บุย ทักตลอด แล้วก็ happy birthday ก็ไม่แบบว่าอันนี้เลย ก็
มัน
แฮปโอเค happy birthday ได้แม่
จ้า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ งานเขาหลายๆ คันว่างนะก็แวบมาหาเนี่ย
โอ้ย ยังทำใจว่าได้
โอ๊ยเป็นหยังคือสิทำใจบ่ได้
เขามีผู้สาวใหม่เนาะ
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใด
ถามเขาเบิ่งสิล่ะ
ไม่มีเลย
อันสิมีผู้สาวอยู่ไสแม่เอ้ย
มีแต่พี่เมลี่แหละผู้สาวใหม่นะ
โอ้ย เดี๋ยวเอามาอีกกบเลี้ยงเถอะ
เอาเกิดวันเดียวกันด้วยไหม
อ๋อ เออเกิดวันเนี้ย <laughs> เกิดพร้อมเมลี่เด้อนั่น
กูเปลี่ยนมือใหม่ก่อน
โอ้
<laughs>
Happy birthday เด้อแม่
จ้าขอบคุณมากค่ะอยุใส่ยุลานสิ
อยู่ร้านอยู่ร้านอยู่ร้านพากันฮอกกะตื่น
ที่จัดหนักข้างนอก
โอ้ยอั่นก็เมื่อยเติบอยู่เมื่อยเมื่อคืนเมื่อย
อายุเยอะแล้วอย่างนี้แหละพี่ปอนะ
เอานึกว่าแม่ชี
โอ้ยบ่เมื่อยค่ะแข็งแรงตลอด
เออ
<laughs> คักหลายสิไปเกี่ยวข้าวบ่
แม่นน่ะรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวผมขอกำลังในรถของมัน
อืม
อื ม
อันเอาอั่น เฟซวินเนอร์โทรหาเดะแต่ว่ามันโทรบ่ติด
มันตัดสายเลยอ่ะ
อืม
เขาโทรไปเพจไงเขาไม่ได้โทรมาเฟซ
ก็โทรเฟซนี่แหละ
ที่แมซี่เคยโทรมานั่นล่ะเฟซนั่นล่ะ
เอา แม่ชีเคยโทรมาเหรอ
ตอนแรกๆเลยอ่ะ
อืม
ก็ของใหม่ไงตอนแรกๆก็แบบโทร
เอาบ่
โทรไปแล้วเขาว่าใส่ใจก็เลยว่าอยากใส่ใจเพื่อน
อ๋อ <laughs> มีคิวไปไสต่อนั่น
มื้อนี้หยุดมื้อเช้าไทยเอ็มวีของนุมิลาวันแล้วก็23สตาร์เรา
อืมสิได้มาแสงทองฟินแลนด์อีกอยู่บ่นี่
11ธันวาคม
โอ้11ธันวา
อ๋ออีกแป๊บเดียว
เดือนหน้าพู้น
โอ้ย27 27
27เลยบอก
27ธันวาหรือหยัง
เขาได้จัดวันอาทิตย์นี่
อัน26เขาจัด26เขาบ่จัด27
เอา
พอ27อันถ้าเลยเที่ยงคืนไป28มันสิเลือกตั้งไง
ที่
อืม
เป็น26นะแม่
เป็น 26
เอา
ซนงานงานซนบ่
เมียนเขารับใจคือร้อยแล้วเนาะ
อ๋อ
อ่า
ก็สิบ่ได้มาเนาะ เออบ่ได้มาโดนละเฮือ
เออไม่ได้มานานแล้ว
อืมเป็นไดอั่นคอนเสิร์ตเมื่อคืน
โอ้ยดีใจบ่คัก
ไห้ซึมซึซึมซื่นเนาะ ฉันก็ไห้เจ้าฉันเบิ่งฉันก็ไห้
ก็ได้ให้ง่ายอยู่
เออ เป็นคนไห้ง่ายบ่ เพิ่นน่ะ
อืม
อ๋อคุยกับลูกกับเต้าสิมาเฮ็ดเขินคือจั่งผู้หญิงตัวน้อยน้อยอิหยังบ่เข้าใจ
เท่ากับมานุ่งไปว่าคุยกับผู้เบา
โอ้ย
โอ๊ะ อ้าวลูกชายอั่นโทรมา
โอ้
Happy Birthday เพิ่นโทรอั่นเพิ่นโทรเฟซเพิ่นมันโทรบ่ติด
Happy Birthday นะครับ
เอาอีหลีเดี๋ยวสิแคปไปให้เบิ่ง
มันตัดสายเลยดิมันแบบว่าไม่นี่เลย
เออ
ว่าเขาบอกเฟซดิ
เนอะ
นึกว่าบล็อกเฟซแล้ว
เขาปิดกั้นบอกได้ไหน
เออ
นี่ก็สิไปเกี่ยวเขาคือกัน ไปเกี่ยวเขาหน้าย่ายปัวก่อน
เดี๋ยวหามาดิ เดี๋ยวบ่
เอาอวยพรเพิ่น
เกี่ยวแล้วทัวมาแล้วเกี่ยวแล้วดิ
อืม
อันแม่อยู่จังหวัดใดครับนี่
โอ้อยู่สุวรรณภูมินี่
ยิงตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกิด
เนาะ
โอ้ โอ้ยบรรยากาศดีแท้
โอ้ ยที่หลายเนาะม่วนหลายเนาะ
โอ้ยมาสู่ทางแล้วเราท่าเราเขาตั้งทีหลาย
โอ
โอ้ย
้ ย
ทางสุวรรณบ่เอ้าอยู่ใกล้ๆเอง
สุวรรณภูมิ อืม
ก็แสดงใจเกินร้อยแบบนิดนึงแล้วก็มาทางอันนี้ต่อเลยสิ
ค่ะ
ใจเกินร้อยอยู่สารคามพู้น
เอาใจเกินร้อย แล้วมันก็บ่ไกลเนอะ ก็แบบว่าบอกพี่บอยเนาะมาเนาะ พี่บอยแบบลงเวทีปุ๊บก็มาต่อแสงทองฟินแลนด์เลย
อันเพิ่นหัดร้องเพลงอันของไอ้บอยตัวแม่
ต้มสะแบกสิ
แมนเนี่ยแบบ
เอออะเทศเทศดูล่ะเทศดูล่ะเทศให้แม่เพิ่นฟังดูล่ะนั่น
ทดสอบดู
ใต้ต้นสะแบงพระถังโปงแรงดังวอนวอน ใจหำฮีนหำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้ว <laughs> ไม่อาจจะสีม่วงแบบว่า
เขาร้องเพลงให้ฟังเขาบ่ได้ร้องเพลงจีบอย่ามาเขิน
จากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไล เยอรมนีหลายปีบ่มา
เพิ่นน่ะ
พอได้ไหมล่ะแม่เดี๋ยวรอบหน้าจะส่งเพลงนี้
เดี๋ยวก่อน
รอบหน้าสิส่งเพลงนี่แหละครับ
ส่งเลย
ส่งเลย แม่ไม่ได้มาฟังอ่ะ มันก็คงจะแบบว่าบ่ม่วนแหละเนาะ
เด็กไปมั่วสบายเลย
โอเคครับ
อืม
ไม่รบกวนแล้วแม่สะ เบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวข้าวสา
อะไรวะ
เดี๋ยวจะไม่รบกวนแล้วครับ ครับ
สุขภาพแข็งแรงได้ยายขึ้นฮอดคือเก่า
ถ้าว่างๆก็มาเด้อ
จ้า
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ยุ้ยยิ้มมีเถายิ้มเขินนี่เถาเขินอู้
น่ารักเนาะแก
เมื่อกี้กะได้โทรไปนะคะแอป Happy Birthday แม่สี่นะคะแม่สี่ปฐมโอ้ยระเบียบวาทศิลป์เออแต่ตอนแรกเนี่ยเอาโทรศัพท์เนี่ย
ระเบียบ
โทรไปพี่น้องมันบ่ติดมันบ่ติดเพราะมันจะเป็นอย่าง
แมน
แต่โทรไปแต่ว่าแม่ปอก็เลยเอาโทรศัพท์แม่ปอโทรไปก็เลยได้วิดีโอคอลคุยกันพี่น้องค่ะบ่ได้พ้อเพิ่นโดนเนาะเพิ่นก็มาล่าสุดก็รอบที่พี่บอยศิริชัยมาแหละพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็รับงานหลายงานเพิ่นหลายพี่น้องก็บ่ได้มีโอกาสมาหากันดูจั่งซี้นะก็เลยวันเกิดก็เลยโทรวิดีโอคอล Happy Birthday เพิ่นย้อนหลังเพราะวันเกิดเพิ่นเมื่อวานนี่นะพี่น้องค่ะนี่ลูกชายเพิ่นเป็นจั่งใด Happy Birthday
ก็ดีใจนะครับผมที่ได้แบบ
อืม
Happy Birthday ด้วยแบบ เราอยาก พูดออกเสียงน้ำเสียงนะเพราะว่า
อืม
ในคอมเมนต์ก็ได้อยู่ส่งข้อความก็ได้อยู่แต่ว่าเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเราได้แบบว่าพูดกับ อ่าแม่สีโดยตรงเงี้ยมันน่าจะ
อืม เหมือนแบบเราอยากพูดให้แบบว่ารับรู้เลย
อืม ครับ ใช่ครับ
ถ้าเมนก็ได้แต่ว่าคอมเมนต์มันเยอะ
ใช่ครับ
ไม่รู้จะอ่านไหมสิบอกเออก็เลยอยากโทรเพิ่นก็เลยตอนแรกเพิ่นโทรบ่ติดเพิ่นก็เลยให้แม่ปอเอาเครื่องแม่ปอโทรพี่น้องคือจั่งเมื่อกี้น่ะก็เลยได้เบิ่งว่าเพิ่นกำลังไปอั่นเกี่ยวข้าวเพิ่นไปกำลังไปเกี่ยวข้าวพี่น้องแล้วก็อยู่นานะครับพี่น้องเพิ่นก็เลยรับโทรศัพท์เมื่อกี้ก็เลยได้คุยกันก็
แมน อืม
Happy Birthday เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องค่ะก็คิดฮอดเพิ่นอยู่หากเพิ่นบ่ได้มาโดนนะคะวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจในการ Happy Birthday แม่สีนะคะแล้วก็